สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับรอบค่ำ พรุ่งนี้ หนึ่ง พฤศจิกายนครับรัฐบาลแจกเงิน เพิ่มกำลังซื้อเงินจะเข้าบัตรประชาชน ห้าร้อย บาทนะครับ กลุ่มที่จะได้เงินนี้ก็คือ กลุ่ม ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนจำได้นะครับ ออตอนนั้นมีการลงทะเบียนโครงการเราชนะ จะมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วลงทะเบียนโครงการเราชนะ เสร็จแล้วรัฐบาลก็ใช้วิธี เติมเงินโครงการเราชนะเข้าบัตรประชาชน นะครับนั่นแหละครับ เสร็จแล้วต่อมาโครงการเราชนะสิ้นสุดไปแล้วไม่มีอีกแล้วตอนนี้เราชนะนะครับไม่มีอีกแล้ว แต่กลุ่มเคยได้รับสิทธิ์เราชนะทางบัตรประชาชนนั้น ยังมีเงินเพิ่มกำลังซื้อ ต่อมาเรื่อยๆเดือนละสองร้อยพี่น้องคงจำได้เนาะ ก็ได้หนึ่งกรกฎาคมไปแล้วสองร้อย หนึ่งสิงหาไปแล้วสองร้อย หนึ่งกันยาไปแล้วสองร้อย หนึ่งตุลาก็ได้เข้าบัตรประชาชนไปแล้วสองร้อย ส่วนวันพรุ่งนี้ หนึ่งพฤศจิกา สองร้อยเพิ่มกำลังซื้อนั้นก็เข้า แต่ทีนี้รัฐบาลเพิ่มให้ใหม่อีกสามร้อย เมื่อไปรวมกับเพิ่มกำลังซื้อเดิมสองร้อยก็เป็นอันว่าพรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนนั้น เพิ่มกำลังซื้อจะเข้าบัตรประชาชนกลุ่มนี้ ห้าร้อยนะครับคลิปนี้จึงแจ้งเตือนมายังผู้ได้รับสิทธิ์ อย่าลืมใช้เงินนะครับพรุ่งนี้เงินเข้าห้าร้อยนะครับ ก็เงินนี้เขาให้ใช้ตลอดทั้งเดือนใช้วันไหนก็ได้เริ่มหนึ่งพฤศจิกายน ถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าหากทั้งเดือนไม่ใช้เลยตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งน่าเสียดายไม่ได้ใช้เลย แล้วก็เดือนธันวาเขาก็จะเข้าใหม่ห้าร้อย นะครับก็จะสิ้นสุดโครงการนี้สรุปแล้วเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนยังเหลืออีกสองเดือนนะครับก็เหลือหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ก็คือพรุ่งนี้ล่ะห้าร้อยแล้วก็เดือนหน้าหนึ่งธันวาห้าร้อย แต่ที่คลิปนี้ย้ำมาก็เพื่อว่า มีหลายคนที่เคยได้รับสิทธิ์แล้วไม่ใช้เงิน ก็โดนตัดทิ้งไปเฉยๆในแต่ละเดือนนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้มีหลายคนลืมไป เพราะว่าโครงการเราชนะสิ้นสุดไปแล้วนึกว่าไม่มีเงินอะไรเข้าก็หลายคนลืมไม่ใช้นะครับคลิปนี้ก็มาเตือนญาติพี่น้องกันใครที่ฟังคลิปนี้แล้ว และจำได้ว่าญาติพี่น้องเราใครเป็นคนได้สิทธิ์ เคยได้สิทธิ์เราชนะทางบัตรประชาชนก็อย่าลืมบอกการใช้เงิน เดี๋ยวตลอดทั้งเดือนเกือบไม่ใช้ เดี๋ยวตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนไม่ไปใช้เงินห้าร้อยเลยนี่เขาก็จะตัดทิ้งก็น่าเสียดายเงินนะครับก็จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกันและบอกกันต่อๆไปครับ สวัสดีครับ